ซ้อม7ต่อ1 เท่งตลกใหญ่บีบ รวยซื้อรถสปอร์ต โน้สอุดมยังทัก ก่อนถึงจุดต่ำสุด หัวหน้าตลกคณะใหญ่บีบไม่ให้เล่น เผยจุดต่ำสุดของชีวิต เท่ง เถิดเทิง เผยตอนทำตลกคณะเพื่อนอิสระ เพราะมีตลกอิทธิพลคนหนึ่ง สั่งทุกคณะห้ามรับเท่ง จนเจ้าตัวต้องมาตั้งคณะเพื่อนอิสระ ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด แบ่งเท่ากันหมด ไม่มีหัวหน้า มีคนหนึ่งไม่เอ่ยนามมีอิทธิพล เขามีอิทธิพลมาก ใหญ่มาก สั่งตลกทุกคณะได้ ห้ามรับ ตลกทุกคณะเลยไม่กล้ารับเท่ง บางคณะรับปากแล้วแต่งตัวกำลังจะไปขึ้นโชว์ โทรมาบอกไม่ต้องมาแล้ว เรารู้เขาเปิดตัวอยู่แล้ว เรื่องผ่านมาแล้วไม่อยากเล่า เคยถูกซ้อม7ต่อ1พอทำคณะเองกลุ่มเพื่อนอิสระ คาเฟ่โดนสั่งอีก ถ้ามีคณะเพื่อนอิสระไป คณะอื่นจะไม่ให้ขึ้นนะ กดดันหนัก เท่งเผยว่าต้องไปเล่นที่เล็กๆที่ไม่มีใครเขาเล่น แต่กระแสดีจนบางทีต้องฝืนเอามาเล่น จนพระราม9คาเฟ่เรียก จากโนเนมทั้งคณะ พระราม9เรียกถือว่าสุดยอด ทุกคนฮึด เท่งเล่าไปยังขนลุกเลยตลกคณะใหญ่กำลังเล่น ผู้จัดการคณะนี้ที่เป็นคนสั่ง อยู่คณะนี้ พอกลุ่มเพื่อนอิสระไปใจเกินร้อย งัดมุกใหม่ๆมาเล่น ฮากันตึม หัวหน้าตลกคณะใหญ่ทั้งทีมก็มายืนดู สะใจมากเลย จากนั้นดาราคาเฟ่ วิลล่าคาเฟ่เรียก รายได้ที่ละ 1,200 เล่นหลายที่ จนแม่มาลาเริ่มท้องโง่เฮง ลูกชายคนแรก รายได้จากแม่เริ่มหายเท่งเผยว่าหาวันใช้วัน ต้องผ่อนรถด้วย นิสสัน 200 SX รถสปอร์ต ส่งเยอะเกินกำลัง ติดเครื่องเสียงแสนกว่าบาท ตอนนั้นออกจากแฟลตมาเช่าบ้านชั้นบนอยู่ ข้างล่างเขาขายข้าวแกง ติดค่างวดรถ บางวันไม่มีกิน อยู่เยื้องกับบ้านโน้ตอุดมแต้พานิช ซึ่งเขาดังมาก เขามากินข้าวแกงก็ถามว่ารถใคร แม่ค้าบอกรถตลก โน้ตบอกโหขี่แบบนี้เลยหรอ ก็ลำบากอยู่แบบนี้นานจนเข้าทางธรรมตัดสินใจบวชให้สมเด็จย่า แม่มาลาก็ท้องแก่ ชุดคลุมท้องก็ไม่มี ทีวีก็ต้องไปจำนำ ตอนนั้นแย่ที่สุด ถึงจุดต่ำสุด ตั้งใจบวช3วัน สึกแล้วไปอยู่คณะพี่หม่ำไปเล่นที่ใต้เลย ตอนบวชใจนิ่งมาก บวชให้สมกับคำว่าบวชพระ จิตจะนึกถึงสมเด็จย่าว่า ลูกคนนี้ทำดีมาทั้งชีวิต ทำไมผลลัพธ์ไม่ดี ถ้าผมบวชครั้งนี้อุทิศให้สมเด็จย่า เมื่อสึกออกไปแล้วขอให้ชีวิตลูกจงดีขึ้นเถิด ออกบิณฑบาตเช้ามีญาติโยมใส่บาตรถวายปัจจัยใส่ย่าม100บาท พอกลับวัดก็ฝากเงินขนมปังไปให้มาลา สึกออกมาบอกมาลาต้องไปเล่นตลกที่ใต้ มาลาก็คลอดโง่เฮง ต้องไปอยู่ห้องพี่สาว เพราะเห็นสภาพน้องไม่มีอะไรแล้ว ลุงหม่ำก็ให้ไปอยู่พุทธมณฑลสาย3ย้ายโง่เฮงมาเลี้ยงที่หมู่บ้านกฤษดานคร เช่าบ้านทั้งหลังอยู่เกือบ20คน อยู่รั้วเดียวกันกับเจ้าของบ้าน ตอนนั้นเรียกว่าหม่ำและชาวบ้าน เพราะลูกน้องอยู่ด้วยเต็ม บ้านนี้มีเรื่องเล่าเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด